นั่นที่ปอ
มันมีจีปอจะไทย
บ่ไทยบ่
มันมีจีปอโสอยู่นี่
เรียกตัวงัว
สิบสอง
นั่นโบ
ฮะ
นั่นตัวนี้ตะหัก
ตัวละจักหมื่นก็งัว
ซื้อมากับตัวละหกหมื่นเนาะ
โอ
แต่ก็ซื้อมาว่ามันซื้อมามันก็สี่หมื่นกว่ามันขายไปแล้วทื่นมันน่ะนะ
้ อืม
อันนี้กำไรเลี้ยงอยู่เนี่ย
กำไรอยู่มันบ่นี่
ได้กำไรบ่โอ้
ขายไปแล้วมัน่ขายไปแล้วสองคมเนาะสองคมหลังๆ
อ่ะโธ แล้วมีแต่ห้องมีห้องห้องตาแบงเบิด
ของตะแบงเบิดเงินตะแบงมาซื้อได้
โอ้ย
มันนี่ก็จะขายออกตัวจะไปซื้อรถไถมาไถหน้าจะขาดบ่ไหวแล้ว
เมียแล้ว
ไง มันจ้างแพงมาเบิดเท่าละสี่หมื่นพุ่นน่ะ
ไถหน้าน่ะ
เออแต่จะพุ่นพุ่นเขาคู่พุ่น
ผู้ใดเม็ดซอยหน้าลุง
มาพุ่น ฮะ
ผู้ใดเม็ดซอย
เฮ็ดผู้เดียวน่ะ
ป้า
วัดโธ
ติโท
สามสิบไร่ก็เฮ็ดผู้เดียว
อืม
อันจะไถหน้าแต่ละปี
ทั้งงัวทั้งควายนี่แหละ
ไถไถหน้าแต่ละปีบ่สี่หมื่น
เออ
เอามาไหมลุง เอามาเห็นไหม ซื้อมาไหมเขาเห็นประเทศเขาไปอยู่เขาเอามาเห็นหน้าไหม
บ่บ่มันบ้าน
มันถ้อยเขาได้พร้อม
บ่บ่ดอกเล็กตัวต้านเหม็นตดมัน
บ่เขาเขาใส่หลังมันถ้อยเขาออกมาเบะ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 ไว้อย่างหน้าละดีขาดหน้าก็เป็น
บ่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 อยู่ละ บ้านเขามันกับผู้ละไร่สองไร่กว่าๆหนึ่ง
อ่า
หน้าเขามันบ่แบบบ้านเฮา อยู่ได้อยู่ดอกต่างประเทศ